เกวดาเกว ดาเกว
หมากับกระพรวนอันเนี้ย dog ใช่ไหมใช่ dog ไหม
ใช
The dog and Bell นี่
่
Bell เห็นไหมนี่ ขุมทรัพย์ตื่นมาขุมทรัพย์ก็หยิบสมุดเลยเหรอครับ อ่านหนังสือเลย
กุ
หนังสือมีอยู่รอบตัวเลยค่ะ
จงเก
ก่อนนอนก็จะหยิบหนังสืออ่าน
ชูอัน
อืม หนังสืออ่าน the book ใช่ไหมครับ Read the book. Where is book? Give me a book, please. Give me, please. Give me book, please. Give me, please. Give me a book, please. ขุมทรัพย์ครับ Give me a book, please. Give me. Thank you very much. นี่ หมากับกับพรวน <coughs>
บาย
ให้แม่อ่านไหม ให้แม่รีดไหม
บายบาย
ครับ
บายบาย
ให้แม่รีดไหม มา
บายบาย
ให้แม่ help ไหม ให้แม่ help
กลัว
เอานู้นดีกว่าเหรอ เอาเล่มไหน
นอน
อันนี้มี อันนี้มี dog อันนั้นมี lion นะ เอาไหม เอา dog ไหม อ่ะ ไหน dog นานมาแล้วชายคนหนึ่งนำลูกหมาน่ารักมาเลี้ยงไว้ แต่พอโตขึ้นกลับกลายเป็นหมาเกเร
เด ดาดา
จ๋า
เด
อ๋อ อันนั้นพี่ไอเดียเหรอ อันไหนขุมทรัพย์ อันไหนขุมทรัพย์ มีขุมทรัพย์ไหม มีขุมทรัพย์ไหมครับ
ครับ
ไหนแม่จ๋าบอกว่า long hair is girl, short hair is boy. Long hair is พี่ไอเดีย short hair is ขุมทรัพย์
บีตอน
เอาเล่มนั้นดีกว่าเหรอครับ โอ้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 เอาอันไหน
คือ
ไหนอีสปครับ
ชอบ
อ่า อีสป อีสป have story a teller ใช่ไหมครับ
ต้นไม้
อ่า ต้นไม้ อ่านอะไรอีก
อืม
แล้วมีอะไรอีกครับ มีต้นไม้แล้วมีอะไรอีก next page มีอะไรอีกครับ ox Where is ox? Where is ox? Where? Point a ox, please. Where is flower? Flower. อ้าว <laughs> Where is flower? ไหน flower ให้แม่จ๋าดูสิ รู้ไหม Lion ราชสีห์ตัวไหน Lion อะ Lion อันไหน Lion Lion ขุมทรัพย์รู้ไหม
อยู่
รู้ รู้ก็ชี้ให้แม่ดูสิไหน Lion ครับ
อ่อน
ไหนออน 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 ทำไมอ่ะ ไหน Lion ครับ แล้วแม่จะให้รางวัลคนเก่งนะ แล้วจะมาอายแม่ทำไมแล้วจะมาอายแม่ทำไมแล้วตึ๊ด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 จะมาอายแม่ทำไมล่ะ หนูตื่นมาเนี่ย หนูก็หยิบ book เลยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย Read the book ก่อนเลยเหรอครับ ฮะ
ไอ
อาย อายทำไมอ่ะ เป็นผู้ชายไม่ต้องอายหรอกนะ ไม่อายหรอกครับ เราทำสิ่งที่ดีไม่ต้องอาย ไหนไหน read the paper สิ ไหนเขียนว่าอะไรบ้าง
ไป
ไม่ไป read ได้ยังไงล่ะ ขุมทรัพย์ read สิ มันเขียนว่าอะไรบ้างน่ะ paper อ่ะ มีของเล่นแอบเต็มเลย อันนั้นคืออะไรฮะทำอะไรอยู่ครับ
I do.
หาอะไรครับ
I do.
อ๋อ What is this?
Spider.
อันนี้ What is this? What is this? What is this? What? What?
By me. By me.
อ๋อ จะบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
By me.
อ๋อ เซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหม ใช่ไหมครับ อันนั้นเซอร์ไพรส์อะไร
ไปแจ๊ก
อ๋อ เป็น egg อืม เซอร์ไพรส์ egg
ไปเอบอด
egg เปิด open บอกแม่จ๋า help เร็ว แม่จ๋า help me please แม่จ๋า help me please
ดีสิ
ให้แม่จ๋า help ไหม
นี่
อ่ะแม่จ๋า help แล้วเดี๋ยวเราจะไปไปอาบน้ำกันนะ โอเค อุ้ยแม่จ๋า help ได้ไหมเนี่ยมาช่วยแม่จ๋าสิ อุ้ยช่วยกัน ช่วยกัน เย้ แม่จ๋า help ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่จ๋า ตัวอะไรอยู่ในไข่อ่ะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนะ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ โพนี่หรือเปล่าครับ
เจ็บ
อ๋อ เก็บ อ่า เก็บไว้ แล้วก็เอาไข่แอบเอาไว้นะ
นี่
อ๋อ นี่ โอเค
จึง
ติ้ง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 แตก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 เข้าไปอยู่ในไข่เหมือนเดิม
เด็กเด็ก
แตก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 แล้วก็เข้าไปอยู่ในไข่เหมือนเดิม เก็บไข่อ้าว ล้มลงมาแล้ว สวยไหมครับ เก็บไว้
อาเอ็ด
อ่า ปิดฝา ฝาปิด อ่ะ ปิดได้ไหมครับ ต้องให้มันตรงรูมันนะ ตรงล็อกมันน่ะ เนี่ย ล็อกมันอยู่ตรงนี้นี่ สีกรีนตรงนี้ ก็ต้องให้มันตรงกันนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ให้ตรงนี้มันตรงสีกรีนนะ ถึงจะปิดได้ นี่ อ่า ปิดไม่ได้ก็หมุนใหม่ หมุนใหม่ หมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ลงล็อก หนูว่าให้มันตรงๆกันสิครับ ปิดได้ไหม ให้แม่จ๋า help ไหม
นี่
อ่า แม่จ๋าเฮลนะ มา ให้แม่จ๋าเหรอ
ปัน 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 ปัน
ครับ
ปัน
อ้าว อ่านที
ปัน ปัน ปัน
ไหนอ่านว่าอะไร
ปัน
Surprise Egg ใช่ไหมครับ
นวัต
อ๋อ ข้อมูลการใช้ แกะเทปใสที่มันติดอยู่สติกเกอร์ออกก่อน แล้วก็เอาไปทิ้งขยะ หลังจากนั้นก็จะเจอรูปฟองไข่หนึ่งใบ เจอฟองไข่แล้วก็ open ออกมา ก็จะมีการใช้หรือคู่มือ เช่นนี่เรียกว่าคู่มือ แต่ไม่ได้อ่านละค่ะ อะไรก็ไม่รู้ information blah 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 ใช่ไหม แม่ก็บอกกับคุณตั๊บว่ามีการใช้ คู่มือการใช้เป็นของเล่นหรือของสะสมสำหรับเด็ก ห้ามอม ห้ามเอาใส่ปาก ของเล่นเล่นได้เฉยๆ ใช่ไหมครับ นั่นนั่นนั่น
กาจิโป
อ๋อ book อ่า แล้วก็ชี้ เวลาอ่านก็ต้องชี้ด้วย เป็นของเล่นสะสมสำหรับเด็กอายุตั้งแต่กี่ขวบครับ
คือ
กี่ขวบ หนึ่งขวบ สองขวบ สามขวบขึ้นไป แต่ต้องดูแล อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองครับ อย่างนี้ใช่ไหม ของเล่นชิ้นนี้ ประดิษฐ์มาเพื่อสำหรับเด็กเท่านั้น ใช่ไหม
น้ำหน่อยน้ำหน่อยวิ่งน้ำ
อ๋อ อันนี้พี่อาวี่กินนมหน่อย นี่เป็นหนังสือเล่มโปรดของเขา อันไหน พี่อาวี่ไปไหน มีอะไรบ้างนะ ไหนคาบึ้นๆอยู่ตรงไหน อ่า คาบึ้นๆ ไหน where is pencil อ่า pencil oh very good ไหน green green light
Go
ไหนไหน green light is อะไร
go go go
อ๋อ green light is go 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 red light ล่ะ
ไล go go go
red light
ไล โก
อันนั้นมัน green green light go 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 red light is อะไร
โกโก
No red light is อะไรครับ
โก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 
Red light is stop red light stop green light go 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 ยายจ๋าอะไรยายจ๋าหาอะไร
เก็
หา cat ไหน cat where is cat where is cat ยายจ๋าอุ้ย next page จี next page where is cat ยายจ๋าอ่ะ next page น่ะยายจ๋าบอกว่าแมว cat ยายจ๋าหายใช่ไหม พี่ๆช่วยหาหน่อยสิโอ้ยไหน cat ยายจ๋าเนี่ย cat ยายจ๋าตัวไหนอ่ะอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
จึก
cat ยายจ๋าอยู่ตรงไหนนะบนต้นไม้อ่ะอยู่ตรงไหนบนต้นไม้อ่ะครับ
ต้นไหน
อ๋อบนต้นไม้แหละ พี่ๆต้องช่วยกันเอา cat ลงมาให้ยายจ๋าใช่ไหมอืม
จึง
อ๋อกระโดดลงมาเลยอืมถ้ากระโดดลงมาก็จะเจ็บใช่ไหมอ๋อเจ็บแล้วทำยังไงถึงจะ
เจ๊เจ๊
อ่า cat เจ็บนี่เห็นไหม cat เจ็บพี่ก็ต้องช่วยกันนี่พี่จะต้องตัวสูงก็ต้องขี่คอกันนี่เป็นตุ้งแช่เลยขี่คอเหมือนตุ้งแช่เลยใช่ไหมอ่ะตุ้งแช่อ่าแล้ว cat ลงมาเอาเอา cat ไปให้ยายจ๋าเอา cat ไปให้ยายจ๋าตรงไหนอ่า cat
จ๋าเจ๊จ๋ามา
อ่ะ อืมไหนยายจ๋าตรงไหน
นู่นนู่น
อ่ะเอา cat ไปให้ยายจ๋า
แค่นั้น
นี่ไงเห็นไหมนี่พอกลับมาถึงบ้านเป็นเด็กดีอุ้ยอุ้ยไปไปกันดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปอาบน้ำนะสวัสดีครับบ๊ายบายกดติดตามและกด
บาย
subscribe Koomsup ด้วยนะคร
บายั
บขอบคุณครับ
ครับ
โอเค